ครับสวัสดีครับผม ผมชื่อตาทยากรนะครับทุกท่านครับอยากจะมีโอกาสได้มา ทำความรู้จักกันและพูดคุยกันนะครับวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าในธุรกิจในโลกใบนี้มันมีธุรกิจเยอะมากนะครับหลากหลายธุรกิจเขาบอกว่าถ้าเราขยันผิดที่10 ปีก็ไม่มีทางรวยได้แต่ถ้าขยันถูกที่ปีเดียวรวยได้เลยครับดังนั้นธุรกิจบางธุรกิจเราก็ต้องเลือกแล้วก็ต้องดูว่ามันเป็นจริงหรือไม่ใช่เป็นจริงดูด้วยกันครับวันนี้ผมอยากจะเสนอบริษัท Crowd1 นะครับ Crowd1 มี 5 องค์ประกอบที่ชัดเจนมากๆหนึ่งบริษัทครับบริษัท Crowd1 มีตัวตนชัดเจนนะครับเจ้าของเป็นคนสวีเดนนะครับคือ ชื่อคุณโจนัสอิลิกแบนเนอร์นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่คิดค้นระบบการตลาดในแพลตฟอร์มรูปแบบ Crowd1 ขึ้นมานะครับบริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศสเปนกรุงมาดริดนะครับอยู่ภายใต้ชื่อ Impact Cloud Technology SL และตอนนี้ Crowd1 นะครับเป็นบริษัทการตลาดมาเปิดสำนักงานใหญ่ที่ดูไบครับผมวันนี้นะครับการตลาดใน Back Office ถือว่าเป็นการตลาดที่ทรงพลังมาก Back Office ชัดเจนบริษัทชัดเจนนะครับสินค้าของ Crowd1 นะครับก็เป็นสินค้าหมวดสินค้าจับต้องไม่ได้อยู่ในหมวดบริการสามารถส่งต่อให้ทุกที่นะครับที่เรียกว่ามีอินเทอร์เน็ตนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆเขาเรียกว่าเรื่องของการตลาดครับไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของสินค้าแต่เป็นรูปแบบแผนการตลาดที่นำ network เข้ามารวบรวมผู้คนแล้วทำให้ผู้คนขึ้นตำแหน่งและรับผลประโยชน์ร่วมกันนะครับดังนั้นการตลาดใน Crowd1 นะครับแผนการตลาดของ Crowd1 เรียกว่าแผนการตลาดช็อกโลกทำเงินทำง่ายและก็ทำได้จริงครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ Crowd1 พร้อม support ท่านรวมถึงข้อสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอคือเรื่องของทีมครับนะครับทีมสำคัญไหมสำคัญมากๆนะครับ สำคัญสุดๆเลยครับเพราะทีมจะสามารถ support ข้อมูลช่วยเหลือท่านและดันท่านไปสู่ความสำเร็จได้และข้อสุดท้ายคือตัวท่านเองครับทุกท่านครับถ้าท่านไม่พร้อมท่านมองไม่ออกหรือท่านไม่กล้าที่จะมารับความร่ำรวยด้วยกันหรือไม่ขยันพอหรือไม่ทำงานจริงสุดท้ายชีวิตท่านยังเหมือนเดิมครับแต่วันนี้นะครับเมื่อท่านเข้ามาใน Crowd1 นะครับท่านตัดสินใจท่านโฟกัสให้ชัดท่านเรียนรู้ระบบและท่านทำงานต่อเนื่องไม่เกิน2 ปีไม่เกิน5 ปีชีวิตท่านจะเปลี่ยนครับเคยฝันอยากจะมีบำนาญตลอดชีวิตไหมส่งต่อยันลูกยันหลานได้ Crowd1 จะเป็นบริษัทที่ตอบโจทย์ให้คุณมีบำนาญตลอดชีวิตครับเรียนเชิญนะครับ